ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้ เด็กๆมาร้องเพลงสวัสดี ทักทายกับคุณครูกันดีกว่านะคะ เด็กๆลองร้องตามคุณครูนะคะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี ร้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี เก่งมากเลยค่ะเด็กๆเอาละค่ะ วันนี้เด็กๆรู้จักชื่อคุณครูหรือยังคะ บางคนอาจจะรู้จักแล้วนะคะ คุณครูขอแนะนำตัวกับเด็กๆก่อนเลยนะคะ คุณครูชื่อ คุณครูมันทนาระมั่งทอง ชื่อเล่นคุณครูนัทค่ะ เด็กๆรู้จักกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ตัวจริงเสียงจริง มาทักทายเด็กๆแล้วค่ะเอาละค่ะ เด็กๆทุกคนได้รู้จักชื่อของคุณครูแล้วนะคะ แต่เอ๊ะคุณครูยังไม่รู้จักชื่อของเด็กๆทุกคนเลยค่ะ และเพื่อนๆก็ยังไม่รู้จักด้วย ถ้าอย่างนั้นคุณครูจะขอให้เด็กๆทุกคนแนะนำตัว หลังจากที่คุณครูร้องเพลงนี้จบนะคะ โดยให้คุณพ่อคุณแม่ส่งรูปและชื่อนามสกุล ชื่อเล่นของเด็กๆ เข้ามาในไลน์กลุ่มของอนุบาล 2 ด้วยนะคะ เราไปร้องเพลงนี้ด้วยกันเลยค่ะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา อีกครั้งหนึ่งค่ะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา เอาละค่ะ เด็กๆ อย่าลืมบอกคุณครูนะคะว่าเด็กๆชื่ออะไรบ้าง เพื่อนๆ และคุณครูจะได้รู้จักเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ หลังจากที่เด็กๆทุกคนได้รู้จักคุณครู ได้รู้จักเพื่อนๆ ในชั้นอนุบาลปีที่ 2 แล้วนะคะ ต่อไปมีอีกสิ่งหนึ่งที่เด็กๆทุกคนจะต้องรู้จักค่ะ นั่นก็คือสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆค่ะ เวลาที่เปิดเรียน เด็กๆจะมีสัญลักษณ์ของตัวเอง นี่เลยค่ะ เด็กๆเห็นรูปอะไรบ้างคะ เด็กๆอาจจะคุ้นเคยแล้วก็รู้จักนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะว่าเด็กๆมีสัญลักษณ์ให้เลือกอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากสัญลักษณ์ที่1เลยนะคะ ก็จะมีรูปมะละกอ มีชมพู่ มีกล้วย แตงโม น้อยนา เชอรี่ ส้ม ฟักทอง มะม่วง แอปเปิ้ล มังคุด มะพร้าว สับปะรด ส้มโอ สตรอเบอรี่ค่ะ แครอท มะเขือเทศ และสุดท้าย ทุเรียนค่ะ เย้ เป็นสัญลักษณ์ที่เด็กๆคุ้นเคยในชีวิตประจำวันนะคะ เราก็จะเห็นได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ก็จะเป็นผักและผลไม้นั่นเอง เอาละค่ะ เด็กๆบางคนเนี่ยอาจจะได้เลือกสัญลักษณ์ไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ส่งสัญลักษณ์ของตัวเองมาในกลุ่มไลน์ให้เพื่อนๆรู้ด้วยนะคะ และเด็กๆก็จะได้จำสัญลักษณ์ของตัวเองด้วยนะคะ สัญลักษณ์ต่างๆทั้งหมดนี้นะคะ จะมีติดไว้ในห้องเรียนรอเด็กๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บที่นอน ตู้เก็บกระเป๋าของเด็กๆ ชั้นวางรองเท้า และก็ โต๊ะ ที่เป็นโต๊ะประจำตัวของเด็กๆทุกคนด้วยนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆต้องจำด้วยนะ ว่าสัญลักษณ์ของตัวเองชื่ออะไรนะคะ และเมื่อเปิดภาคเรียนมาแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้รู้จัก สัญลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็สามารถเก็บที่นอน เก็บกระเป๋า แล้วก็นั่งโต๊ะเรียน เก็บรองเท้า ได้ถูกที่ของตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมจำชื่อสัญลักษณ์ของตัวเองด้วยนะ ในการเรียนรู้ของเด็กๆ สัปดาห์แรกนะคะ ถึงแม้ว่าเด็กๆทุกคนจะไม่สามารถมาโรงเรียน มาเรียนรู้กับคุณครู และเพื่อนๆที่โรงเรียนได้ตามปกติ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะคะ ยังคงมีการระบาดอยู่นะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ จึงต้องเรียนรู้อยู่ที่บ้าน แต่ ไม่ต้องกังวลค่ะ ว่าเด็กๆจะไม่รู้จักคุณครูและรู้จักโรงเรียน ในช่วงนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักสถานที่ต่างๆ โรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนวัดกลางคลองสี่ว่าเด็กๆจะ ได้ทำกิจกรรมณสถานที่ตรงจุดไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวตามคุณครูไปดูกันเลยค่ะ สถานที่แรกนะคะ ที่เด็กๆทุกคนจะต้องรู้จัก นั่นก็คือห้องเรียนของเรานั่นเองนะคะ ห้องเรียนอนุบาล2เป็นห้องเรียนที่มีเพื่อนๆนะคะณตอนนี้นะคะ มีเพื่อนๆทั้งหมด 18 คนที่จะมาเรียนรู้ร่วมกันในชั้นอนุบาลปีที่ 2 ค่ะ และในส่วนที่ 2 ที่เด็กๆจะต้องรู้จักนะคะ นั่นก็คือห้องน้ำและก็อ่างล้างมือที่เด็กๆจะต้องใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ ถัดมาเลยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของโรงอาหารค่ะ เด็กๆจะไปรับประทานอาหาร ทานขนม แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข้าแถว หรือว่า ทำกิจกรรมศิลปะต่างๆนะคะ ที่คุณครูก็จะพาเด็กๆลงไปเรียนรู้นะคะ ในกิจกรรมที่ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหว หรือว่าในบางครั้งเด็กๆก็จะได้มีโอกาสมาเข้าแถวร่วมกันในส่วนของ พื้นที่โรงอาหารนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆจะต้องชอบแน่เลย นั่นก็คือสนามเด็กเล่นค่ะ เย้ คุณครูว่าเด็กๆทุกคนจะต้องชอบมากๆเลยค่ะเอาละค่ะ นี่คือ ในส่วนของ ลานกิจกรรมนะคะ ค่ะ และต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ลานกิจกรรมที่เด็กๆจะได้มาเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะ ก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารอนุบาลของเรานี่เองค่ะ และในส่วนถัดมานะคะ ใกล้ๆกันเลย ด้านหน้าอาคารเช่นกันนะคะ จะเป็นสวนหย่อมนะคะ ที่จะให้เด็กๆได้ไปเรียนรู้ธรรมชาตินะคะ ในส่วนของพืชผักต่างๆ หรือว่าจะเป็น ต้นไม้ดอกไม้นะคะ ก็จะ อยู่บริเวณหน้าอาคารเรียนของเรานั่นเองนะคะ และในส่วนอื่นๆทางฝั่งของพี่ประถมนะคะ ก็จะมีในส่วนของห้องพยาบาลนะคะ ห้องธุรการ ซึ่งเด็กๆและคุณพ่อคุณแม่ก็จะ คุ้นเคยแล้วก็ได้ไปในฝั่งทางด้านของพี่ประถมมาบ้างแล้วนะคะ แต่ส่วนสำคัญเลยที่เด็กๆจะได้อยู่แล้วก็เรียนรู้ก็จะได้เป็นในส่วนของห้องเรียนนะคะ อาคารเรียนอนุบาลนะคะ สนามเด็กเล่น สำหรับการเรียนรู้ในสัปดาห์นี้ เด็กๆทุกคนได้รู้จักชื่อคุณครูไปแล้วนะคะ ได้รู้จักเพื่อนๆ ได้รู้จัก ห้องเรียนของเรา ได้รู้จักอาคารสถานที่ และที่สำคัญสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆทุกคนก็ได้ทราบแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเมื่อเปิดภาคเรียนตามปกติแล้ว เด็กๆทุกคนจะต้องจำสัญลักษณ์ของตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็บอกคุณครูด้วยว่าสัญลักษณ์ของตัวเองคืออะไร เด็กๆจะได้เก็บของเข้าที่ได้ถูกต้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้า กระเป๋านักเรียน ที่นอน และก็นั่งโต๊ะเรียนของเด็กๆได้อย่างถูกต้องตามสัญลักษณ์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูนัทก็ต้องขอตัวลาเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย